ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมาเล่าปัญหานะครับเว้าปัญหาของสวนปาล์มในไหนานะครับที่อยู่ในภาคอีสานให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับ การปลูกปาล์มในไหนานี่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบนภาคอีสานมันเจอปัญหาหลายครับบ่ว่าสิเป็นปัญหาเขาดีดเขาเด้งครับเขาบ่เป็นราคาปุ๋ยราคา วัตถุดิบที่แพงๆนะครับไหนสิเป็นค่าไถค่าเกี่ยวนะครับ เกษตรกรหันมาปลูกปาล์มเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าปาล์มนี่ปลูกเทื่อเดียวครับแล้วก็เก็บกินได้ถึง25ถึง30 ปีนะครับก็เลยเกษตรกรก็เลยตื่นตัวแล้วก็ มองรับซื้อมันหลายขึ้น มีอยู่ทุกตำบลมีอยู่ทุกอำเภอนะครับก็เลยเป็นทางเลือกให้เกษตรกรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปาล์มตัด15มื้อ บางหม่องตัด10มื้อนะครับ10มื้อ10 10 10แต่ว่าอยู่หม่องที่บ่าวศักดิ์ศรีอยู่วิสาหกิจชุมชนนะครับปาล์มน้ำมันแปลงใหญ่บ้านแขมเฮานี่นะครับซื้อ เดือนละ2เทื่อนะครับพี่น้องมีเงินเข้าเดือนละ2เทื่อกะ มีรายได้จุนเจือครอบครัวได้นะครับบ่ขาดมือนะครับพี่น้อง สำหรับปัญหาครับพี่น้องสำหรับปัญหาของการปลูกปาล์มบนไหนานะครับที่ปัญหาหนึ่งก็คือไหนาคือดินที่บ่มีความอุดมสมบูรณ์ของบ่าวศักดิ์ศรีนี่เอาไปตรวจ NPK นะครับปรากฏว่า ไนโตรเจนต่ำแห้งต่ำมากนะครับฟอสฟอรัสต่ำ แล้วก็ โพแทสเซียมบ่มี นี่คือดินของบ่าวศักดิ์ศรีซ้ำไล่ดินเป็นกรด ปลูกปาล์มปีแรกก็บ่งามครับมีปาล์มที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือปาล์ม3ปีนะครับพี่น้องครับเป็นปาล์ม3ปีนะครับปีแรกนี่ มันก็งามเฮาก็ใส่ปุ๋ย2100ก็บ่เปลืองปานใดปีที่2นะครับปาล์มก็เริ่มเหลืองนี่ปีที่3บ่าวศักดิ์ศรีก็มาเฮ็ดร่องให้เพื่อการระบายน้ำดินเป็นกรด บางพื้นที่นะครับเฮาสิใส่พื้นราบบ่ได้เฮาต้องยกคู่ขึ้นให้มันแน่น้อยนึงนะครับให้มันมีร่องน้ำระบายน้ำออกไปได้ ปาล์มบ่มักน้ำแฉะ ปาล์มมักน้ำคือมักชุ่มชื้นบ่ได้มักน้ำแฉะนะครับพี่น้องถ้าน้ำแฉะมันเสียดให้ปาล์มดังหมายความว่าปาล์มบ่เจริญเติบโตหากบ่เดิน นะครับพี่น้องให้หน้าที่เกิดปัญหาขึ้นตอนนี้ที่บ่าวศักดิ์ศรีไปเห็นมาแล้วก็ประสบกับเจ้าของก็คือ พื้นที่ที่เป็นไร่นาน่ะน้ำสิขัง เห็นบ่พี่น้องน้ำสิขังหน้าดินบ่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะเฮาใส่ปุ๋ยลงไปน้ำขังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นกรด หน้าพี่น้องเกษตรกรส่วนมากเป็นกรดนะครับสามารถแก้ไขได้โดยการเอาพวก แกบดำที่มันเป็นด่างนะครับมาใส่แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันดีขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งที่พี่น้องประสบปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องดินแล้วที่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์บ่มีปุ๋ยบ่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่ เพราะว่าภาคอีสานของเฮานี่ดั้งเดิมเฮาก็คือคนที่เฮ็ดนาแค่เทื่อเดียวนะครับปีหนึ่งเทื่อหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งมีหน้าแล้งนำก็2เทื่อ นะครับพี่น้องเงินที่เฮาได้มาจากการทำนาแล้วเฮาเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นสวนปาล์มคือสวนปาล์ม3ปี ให้ผลผลิตให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จริงบางหม่องมันก็ให้หน่วยประมาณซ้ำนี่ก่อนหน้านั้นอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าก็ เอาเป็นว่า3ปีเป็นค่ากลางๆผู้ลงคนก็2ปีกว่าก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเอาเป็นค่ากลางๆซะเนาะว่า3ปีมันจังสิให้หัวที่ทลายที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนึงนะครับเพราะเฮาขายแล้วมันมีน้ำหนักนะครับพี่น้อง เพราะเฮาบ่มีเงินเฮาบ่มีสายปานนะครับพี่น้อง ประสบปัญหานี่ก็คือ เฮาบ่สามารถไปซื้อปุ๋ยได้นะครับพี่น้องก็สิว่าโอ้บ่ต้องใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับปาล์มบ่ใส่ต้นบ่ใหญ่ แม่นเรื่องจริงครับปาล์มขาดปุ๋ยบ่ได้แต่ว่าก็มีทางเลือกให้กับเกษตรกรอีกว่าเกษตรกรนั่นภาคอีสานเฮาเลี้ยงงัว เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเป็นหลักมันก็มีปุ๋ยมีฝุ่นเอาม้วนนั้นมาใส่ก็อุดมสมบูรณ์คือกันครับพี่น้องเฮ็ดให้ทลายนี่ก็ใหญ่คือกัน การใส่ฝุ่นมันเฮ็ดให้ดินเฮาดีขึ้นหากเพิ่นไปได้ไกลขึ้นบ่ว่าสิเป็นขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้หมูนะครับพี่น้องมีหยังพี่น้องก็สามารถเอามาใส่ได้ นะครับหรือว่า นะครับหรือว่าพี่น้องสิมีเงินเจียดไปซื้อปุ๋ยมาใส่น้ำ แนะนำอีดีนั่นมันก็คือปุ๋ยแต่ว่าเฮาสิบ่สามารถใส่ปุ๋ยได้โดยที่บ่ใส่ฝุ่น เพราะว่าภาคอีสานดินเฮากระด้าง ดินเป็นดินทรายกระด้างอย่าไปเปรียบเทียบใส่ภาคใต้ครับพี่น้องมันคนละอย่างกัน ภาคใต้ดินเพิ่นดีดินเพิ่นด้วนซุยดินเพิ่นพร้อมที่สิรับปุ๋ยดินบ้านเฮาต่อต้านปุ๋ยเพราะว่าดินเป็นกรดดินเป็นด่าง มันต่อต้านปุ๋ยแต่ต้องมีการปรับปรุงดินซะก่อน พี่น้องจังสิเฮ็ดให้ปาล์มพี่น้องมันสัดขึ้นปรับปรุงดินโดยการใส่ปุ๋ยคอก ต้นหนึ่งจังที่เฮาเห็นอยู่ขณะนี้ต้นอายุ3ปีนี่เนาะพี่น้อง ใส่ บาวศักดิ์ศรีสิทดลองใส่เบิ่ง2กระสอบนะครับปกติก็สิใส่ กระสอบหนึ่งนะครับกระสอบหนึ่งนี่ต่อต้นนะครับใส่มูลสัตว์กระสอบหนึ่งต่อต้นสิเปลี่ยนเป็น2กระสอบต่อต้นเพราะว่าดินบาวศักดิ์ศรีเป็นกรด เอาด่างมาปรับปรุงดินให้มันดีขึ้นนะครับเฮ็ดให้ดินของเฮามีคุณภาพ นี่คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักดินก่อนได้ฮู้จักปาล์มก่อนเฮาสิไปเปรียบเทียบกับภาคใต้บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดจังซั่นจังซี่หว่านปุ๋ยเทลงเป็นถ้วย พี่น้องเทลงเป็นถ้วยก็บ่ได้ผลผลิต เพราะว่าดินพี่น้องปรับปรุงแล้วบ่ดินเป็นกรดแห่งเพิ่มกรดให้กับดินดินเป็นกรดต้องเอาแกบดำต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่เพื่อให้ความเป็นกรดน้อยลงแล้วก็ดินไปสู่ภาวะเป็นกลางปรับปรุงด้วยโดโลไมต์หรือว่า030เข้าไปเพื่อให้ พื้นที่ของเฮา ดูดซับปุ๋ยได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เกษตรกรจะต้องรู้และก็ถ้าเกษตรกรบ่เฮ็ดร่องน้ำ ร่องน้ำบ่ต้องเลิกก็ได้ครับประมาณ20 30เซน20เซนเอาอยู่ครับแค่ให้มันระบายออกไป ปาล์มทันงามแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรปลูกพื้นราบน้ำขังบ่มีระบบระบายน้ำ อย่าปลูกครับพี่น้อง เสียดายพันธุ์เสียดายเงินที่ซื้อพันธุ์160ถึง250 บาท เสียดาย ดังนั้นพี่น้องเฮ็ดให้มันดีไปโลดผู้ปลูกใหม่ บ่าวศักดิ์ศรีนี่ปลูกมารุ่นแรกนั่น6ปีรุ่นนี้3ปีก็อยากเอามาแบ่งปันให้พี่น้องว่าอยากให้พี่น้องผิดพลาด นะครับบ่อยากให้พี่น้องเสียเวลา อยากให้พี่น้อง3ปีมีเงิน นะครับนี่คือสิ่งที่คาดหวังอยากให้เกษตรกรได้ ฮู้ตระหนัก แล้วก็เฮ็ดให้มันได้ผลผลิต คนที่เฮ็ดบ่ได้ผลผลิตก็สิบอกว่าปาล์มบ่ดีแต่ว่าสำหรับบ่าวศักดิ์ศรีแล้ว ปุ๋ยนั่นบ่าวศักดิ์ศรีซื้อแค่ ขายปาล์ม2 เดือน ซื้อปุ๋ยใส่ได้เบิดปีที่เหลืออีก10 เดือนคือกำไรคือเงินคือแนวส่งลูกเรียน นะครับนี่ก็บอกไว้กับพ่อแม่พี่น้องลงทุน สร้างดินให้ดินสร้างต้นไม้ นะครับ อย่าสิไปฟัง แล้วก็เอามาเฮ็ดพื้นที่เฮามันบ่คือกัน ให้เฮาเฮ็ด แล้วเฮาหาความรู้ค่อยๆเสริมค่อยๆปรับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับเอามาตรฐานใดมาใส่กับที่ดินเจ้าของบ่ได้เด้อครับพี่น้องต้องเอามาตรฐานที่ดินของเจ้าของเราไปเอาวิธีที่มันดีคอยมาปรับปรุงใส่กับที่ดินเจ้าของนั่นคือวิธีที่ถูกต้องในการเฮ็ดสวนปาล์มปาล์มแพงปุ๋ยแพง เกษตรกรดูแลและสิมีรายได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่น้องในเรื่องดินและก็เรื่องการใส่ปุ๋ยแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ